ลูกค้าหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า ซื้อรถในงาน Motor Show กับซื้อรถที่โชว์รูมเบนซ์ตลิ่งชัน เหมือนหรือแตกต่างกันยังไง คลิปนี้ LHIN มีคำตอบให้ค่ะ ที่โชว์รูมเบนซ์ตลิ่งชัน มีรถให้ชมหลากหลายรุ่น และมีสีให้เปรียบเทียบได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมเบนซ์ตลิ่งชัน มีรถทดลองขับให้ทุกรุ่น และสามารถทดสอบสมรรถนะการขับขี่ตามเส้นทางใช้งานจริงได้เลยค่ะ ระหว่างการรอรับบริการ ทางเราก็มีเครื่องดื่มและของว่างคอยให้บริการมากมายเลยค่ะ ทางเราเสิร์ฟกาแฟสตาร์บัคด้วยนะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจไปชมรถใหม่ในงาน Motor Show ทางเบนซ์ตลิ่งชัน มีรถรับส่งจากโชว์รูมไปยังเมืองทองธานี เพื่อความสะดวกในการไปงานไม่ต้องวนหาที่จอดให้เสียเวลาเลยค่ะ สุดท้ายนี้แคมเปญและโปรโมชั่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในงาน Motor Show หรือโชว์รูม ลูกค้าจะได้รับแคมเปญที่ดีที่สุดเหมือนกันแน่นอนค่ะ Motor Show ครั้งที่ 45 เริ่มตั้งแต่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 7 เมษายน ก่อนที่คิวรถจะยาวเหยียด ลูกค้าท่านไหนสนใจรถยนต์ Mercedes-Benz สามารถติดต่อหลินได้ที่เบอร์ 096-416-1424 แล้วพบกันนะคะ